FM 105 Smile Thailand
ตอนนี้สวสมชายอยู่ในที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้ด้วยดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้างสวัสดีครับท่านสวครับ
สวัสดีครับคุณวัฒนพงศ์สวัสดีท่านผู้ฟัง FM 105 ทุกท่านครับผมก็เป็น คนที่ไม่เลือกพร้อมท่านชวนครับ
<laughs> มีคนไม่เลือกท่านอีกมาก
แต่ไม่แถลงในสภา
เข้าใจ <laughs> ฮะ
เพราะเหตุผลว่า หนึ่ง ผมเห็นว่าคุณสมบัติของคุณเศรษฐา
อืม
มีปัญหาในอนาคต
ครับครับ
จากกรณีที่คุณชูวิทย์ แถลงนะครับแล้วก็จะพัวพันไป
ครับ
ถึงเส้นทางที่ต้องตรวจสอบนะครับในเรื่อง เงิน ของบริษัทการที่แกเป็น CEO เนี่ย
อือฮึ
ไปฟ่อนไปที่ฮ่องกง
อืม
แล้วจากฮ่องกงไปซื้อโรงแรมที่ไมอามี่ฟลอริดาจริงหรือไม่อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมคิดว่า หน่วยการเงินทั้งหลายคงตรวจสอบต่อนะครับแต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเพราะว่ากรณีที่ถูกกล่าวหานั้นเนี่ยไม่ได้รับการชี้แจงในสภาอันนี้เป็นที่น่าเสียดายนะเพราะว่าคุณเศรษฐาไม่มาชี้แจงแล้วก็ที่ประหลาดใจคือไม่มีใคร
ครับ ครับ
ตรวจสอบเรื่องนี้ในการอภิปรายไม่ใช่ไม่ไว้วางใจอภิปรายทั่วไปในงบประมาณเลย
อ่าครับ
นะครับ
ครับพี่เอ๋มีอีกเรื่องหนึ่งพี่เอ๋
ก็อาจจะเป็นการคอมโพรไมซ์กันมั้ง
ครับแหม โอ้โหอันนี้เดี๋ยวต้องขยายมาคอมโพไมซ์กันมั้งโอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวก่อนคือจะถามว่าไอ้ข่าวในออนไลน์ที่เขาส่งต่อกันแล้วก็พูดมาก่อนหน้านี้แล้วเรื่อง
ว่า
digital money และผลประโยชน์ทับซ้อนของตัวท่านนายกกับบริษัทแสนสิริเนี่ย แล้วก็เข้าใจว่ามันก็ไม่มีการพูดถึงใน แถลงงบประมาณเนี่ยนะครับแล้วพอพี่เอ๋พูดคำว่า compromise กันมั้งเนี่ยมันเลยแหมยังไม่ทันถามเลยได้คำตอบ มันจะไปยังไงต่อหรือมันมีมูลยังไงบ้างพี่เอ๋ครับ
ก็คือเรื่องของคุณเศรษฐาเนี่ย พรรคก้าวไกลเขาเรียกนายกส้มหล่น
อ่า
คือมันก็ถูกอีกพูดอีกก็ถูกอีกอะว่าก้าวไกล
ฮะ ฮะ
คือหนึ่งถามว่าคุณเศรษฐาแกเป็นแคนดิเดตจริงไหมความเห็นผมนะไม่จริง
อือฮึ
คุณทักษิณอยากให้คุณอุ๊งอิ๊งเป็น แต่เนื่องจากว่ามันเป็นคอมโพรไมซ์อะดีลอะนะ
อืม ครับ
มันก็เลยหลุดมาที่คุณเศรษฐานะครับ ก็ถือว่ากลางที่สุดใน3คนคือต้องยอมรับก่อนว่าเพื่อไทยเนี่ย ไปร่วมกับก้าวไกลเนี่ยตั้งไม่สำเร็จอันนี้ใครก็ยอมรับเพราะว่าก้าวไกลไม่ลดเพดานลงสักเรื่องแบบนี้ก็ยังไม่ลดเพดานเนาะ
อือฮึอืม ครับ ฮะ
ก็พูดง่ายๆว่าไม่มีใครครบอ่ะ
อืมอืม
นะ เว้นแต่คนระยองเขตสามยังครบอยู่ ก็ว่าไป
โอ้เลือกได้ชนะมาตั้งเยอะอืมอืมอืม
ทีนี้ เสียดายนะเสียดายที่
ฮะฮะ
ผมเด็กๆเคยอยู่ระยอง
มัน อ๋อ
ผมก็รู้สึกว่า ทำไมมันเป็นแบบนี้กันได้หมอประหยัดเป็นคนทำงานมากนะครับขยันมาก
คืออย่างนี้ คืออย่างนี้พี่เอ๋
แต่เราเลือกมาเยอะ
ประชาช
ในโซเชียลกัน
นอาจจะมีข้อมูลในการเลือกเนี่ยไม่พอนะคือแน่นอนบางคนอาจจะเลือกก้าวไกลบางคนจะไม่ได้เลือกบางคนเลือกคุณเศรษฐาไม่ได้เลือกเลือกลุงตู่หรือไม่ได้เลือกหรืออะไรก็ตามแต่สุดท้ายมันขึ้นอยู่กับข้อมูลที่เขาได้รับคือถ้าแคมเปญรณรงค์เนี่ย ตัว campaign manager คือตัวที่เขา run แคมเปญแล้วมันเข้าถึงประชาชนแล้วมันตอกย้ำได้เรื่องเนี่ยมันก็จะได้ผลสัมฤทธิ์ออกมานะอันนี้
อืม
แก้ตัวแทนประชาชนนิดนึงพี่เอ๋ว่าโอ้เราไม่ดีก็ไปโทษปี่โทษกลองหมายถึงนักการเมืองนะไอ้พวกเรามองอยู่ข้างๆเรา ก็วิพากษ์วิจารณ์ถูกไหมพี่เอ๋ครับอืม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 
ได้ ก็ เอา ไว้ว่าเมื่อเขาตั้งมาแล้วก็แล้วไปนะทีนี้พอเป็นเพื่อไทยเนี่ย พอก้าวไกลแต่งงานกับก้าวเพื่อไทยไม่สำเร็จก็กลับมาที่เพื่อไทยแต่งงานกับคนอื่นถูกไหม
ครับครับ
ปิดจีบกันแล้วก็ คุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งและคุณชัยเกษม
ครับ
ผมอ่ะ ไม่ได้บอกว่าจะไปเลือกนะ
ฮะ
ผมนะถ้าคุณเศรษฐาก็ผมไม่เลือกไปแล้วล่ะแต่ถ้าให้โอกาสเลือกผมก็จะเลือกคุณ อุ๊งอิ๊งเหมือนกันสงสัยว่าจะเลือกไหมแต่ว่าเขาเรียกหลักการคือเป็นตัวประกันของการเมือง
โอ้
สองก็คือคุณชัยเกษมเนี่ยเป็นนักกฎหมาย
ครับ
ข้อดีและข้ออ่อนข้อดีคือแกจะระมัดระวังเหมือนท่านนายกสมัคร
ฮะ
มากในการที่ไม่ทำตามคุณทักษิณทุกประการนะ
อ่า นักกฎหมาย ครับครับ
แต่ข้ออ่อนก็คือว่าสังคมอาจจะอยากได้ คนหนุ่มเพราะท่านชัยเกษมอายุเยอะ
ฮะ
แล้วก็ที่บอกว่าป่วยเนี่ยท่านเป็นสโตรกแต่ว่าหายแล้วเพราะว่าไปตีกอล์ฟได้แล้ว2 รอบแล้วกับคนที่อยู่ในกวนท่านเล่าผมฟัง
อือฮึอือฮึฮะ
นะครับ แต่ว่าเอาละเมื่อสังคม ถ้าหลุดจากเพื่อไทยไปก็จะเป็นคุณอนุทินนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นคนหนุ่ม
อืม ฮะ
แล้วก็ธรรมะทแมงอีกคนหนึ่งที่ผมเห็นว่ามีแววทางการเมืองที่ดี
อืม
นะครับส่วนข้ออ่อนเรื่อง
อืม
คนในพรรคหรือ behind the scene นั้นก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่ง
อืมอืมอืม
นะครับแต่คนเป็นนายกแล้วเนี่ยเชื่อผมเถอะ ว่ายกเว้นคุณยิ่งลักษณ์นะครับ
ครับ
มันจะถูกครอบงำไม่ได้ง่ายเพราะอำนาจอยู่ที่เต็มอยู่ที่เขานะครับ
ฮะฮะ
แต่ทุกคนก็จะมี ออร่ามีลักษณะ leadership ขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติเพราะอำนาจที่วางให้นะครับ
ครับ อืม
โดยสรุปก็คือว่า เมื่อก่อนก็บอกว่าจะสวจะลากไปถึงใครลากไปถึงลุงป้อมผมโอ้โหไกลมากเลยลากไปถึงคนนอกยิ่งไปไกลกันใหญ่
อืมอืมอืม
ผมไม่ได้โหวตให้คุณเศรษฐาเนี่ยและผมไม่ได้เชื่อว่าจะลากไปถึงคน คุณ ลุงป้อมหรือว่าคุณพีรพันธ์หรือคนนอกนะผมเชื่อว่ามันเป็นตาม
อืม
step อะครับ
ครับ
ก็คือว่าถ้าคุณเศรษฐาไม่ได้มันก็จะมาสู่คุณอุ๊งอิ๊งยกเว้นแต่คุณแม่เขาไม่ให้มาก็จะไปสู่คุณชัยเกษม
ครับ
ตรงนั้นก็อาจจะโหวตผ่านก็ได้
อืมอืม
ถ้าคุณชัยเกษมไม่ผ่านก็จะมาคุณอนุทินนะครับอันนี้คือหลักที่ผมมีปัญหาเรื่อง
ฮะ ฮะ
คุณสมบัติรัฐมนตรีของคุณเศรษฐาซึ่ง ในอนาคตก็คงมีคนไปยื่นตรวจสอบ อันที่สองผมมีปัญหาเรื่องพรรคเพื่อไทยยังคิดที่จะล้มรัฐธรรมนูญ นะครับ
อือฮึ
ผมยืนยันว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยรัฐสภาทำได้
ครับ
และทำได้ในสมัยนี้ด้วยครับและซ้ำไปถ้าคุณคิดจะ สร้างรัฐบาลปรองดองสมานฉันท์ไม่มีเหตุจำเป็นต้องอ้างเรื่อง ประชาชน มีส่วนร่วมหรอกนะครับการที่ประชาชนมีส่วนร่วมมีตั้งหลายวิธีครับสมมติคุณตั้งคณะกรรมาธิการของรัฐสภาขึ้นมา สมมติเซซะว่า30คนหรือฝ่ายสส20ฝ่ายสว10 แล้วก็เอาผู้ทรงคุณวุฒิเข้าไป15คนก็ได้แล้วแต่แต่ละฝ่ายตั้งเข้ามาเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วก็เปิดเวทีรับฟัง ทุกหมวด เลยนะ
ครับ
ว่าจะแก้ปัญหาจะยกเว้นหมวด1หมวด2ไว้ก็ได้จะรับฟังก็ได้เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ได้ห้ามแก้หมวด1หมวด2นะ ย้ำนะแต่ต้องไปถามประชามติ
อืม
สมมติคุณเปิดกรรมการนั้นแยกเป็น ตามหมวดเลยรับฟังความคิดเห็นประชาชนผ่านทุกช่องทางทั้งเวทีที่สภาทั้งเวทีทั่วประเทศทั้ง ผ่านสื่อออนไลน์ก็แล้วแต่เนี่ยแล้วนำ
อือฮึ
ประมวล แล้วก็แก้รัฐธรรมนูญรายหมวด รายมาตรา
ครับ
ใช้เวลาประมาณไม่เกิน6 เดือน ผมเนี่ยบอกตรงๆว่าผมยังมีเวลาอีกประมาณ 8-9 เดือนเนี่ย
อืม
ยินดีร่วมมือให้แก้ไข
ฮะ
แล้วก็ไปทำประชามติ
ฮะ
แล้วก็ครั้งเดียวหมดเงินแค่ 4,000 ล้าน แล้วจบเลยนะครับมันก็รัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็จะอยู่ถาวรต่อไปเป็น 60 ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่2นะครับโดยผ่านประชามติของประชาชนถามว่าข้อตกลงคอมโพมไมซ์ระหว่างเพื่อไทยก้าวไกล ภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์และพรรคอื่นๆเนี่ย ผมเชื่อว่ารับได้นะสวก็รับได้
ครับ
นะครับถ้าคุณเห็นว่าเอ๊ะใช้ไปแล้วมีปัญหาอุปสรรคก็แก้ไขรัฐธรรมนูญเสียและให้ประชาชน16 ล้าน 8 แสนเสียงเนี่ย เขาไม่รู้สึกสูญเปล่าในการโหวตผ่านประชามติ ย้ำนะครับรัฐธรรมนูญในสหรัฐอเมริกา200กว่าปีเนี่ยไม่เคยถูกฉีก
อือฮึ
ไม่เคยถูกยกเลิก มีการแก้ไข amendment พยายาม300กว่าครั้งสำเร็จไปประมาณสัก30 ครั้งถ้าจะไม่ผิดเนาะ
อืม
รัฐธรรมนูญฝรั่งเศสเกิด1958นะเป็นต้นตำรับของนักปฏิวัติ เก๋บ้างจริงบ้างหลายคนเนี่ยที่มาพยายามขับเคลื่อนในประเทศไทยเนี่ย
อืม
ผมบังเอิญไปเลี้ยงส่งท่านเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยที่จะย้ายไปอยู่อินเดียเนาะ
อือฮึ
ก็ในฐานะประธานกลุ่มมิตรภาพ รัฐสภาไทยฝรั่งเศสท่านก็บอก1958ท่านก็ไม่เคยฉีกรัฐธรรมนูญเหมือนกันแต่ก็ใช้วิธีการแก้ไข
อืม อืม
แล้วแก้ไขยากด้วยนะแก้ไขยากกว่าประเทศไทยอีก
ครับ ครับ
นะในที่สุดก็แก้แทบไม่ได้เลยนะครับรัฐธรรมนูญเขาเนี่ยแล้วรัฐธรรมนูญไทยนะ
อืม
เมื่อเช้านั่งในรถ ลูกสาวคนเล็กถามว่าตกลงคุณพ่อขารัฐธรรมนูญเนี่ยฉบับที่เท่าไหร่แล้วบอก20แล้วถ้าเขาร่างใหม่อ่ะ21 มันน้อยกว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจมันมากกว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติและสังคมใช่ไหมคะบอกใช่ค่ะ แผนพัฒนาเศรษฐกิจเขาเรียนเรื่องนี้พอดี มีฉบับที่13เองแต่รัฐธรรมนูญไทยเนี่ยมี20ฉบับเข้าไปแล้ว
เออ ฮะ
แล้วเมื่อไหร่มันจะหยุดล่ะรัฐธรรมนูญฉบับไหนเพราะอะไรเพราะคุณร่างรัฐธรรมนูญใหม่มา
อืม
แล้วมันเป็นประชาธิปไตยแบบไร้ขอบเขตไร้การควบคุมไร้การดูแลนะ
อืม
มันก็เกิดการยึดอำนาจอีกสิเพราะคุณหลงระเริงอ่ะ
อืม
นี่คือสองสาเหตุที่ผมไม่เลือกคุณเศรษฐาเป็นนายก
อืม
อันนี้ชัดเนาะ
อืม
ไม่แถลงในสภาละมาแถลงที่105
อืมเข้าใจเข้าใจฮะแต่ว่าการที่ไม่แก้บทหนึ่งหมวดหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยแล้วก็แล้วไม่แตะเนี่ย เออแต่ตอนนี้ตกลงเขาจะร่างใหม่สสรหรือ
ไม่รู
แก้ได้ไหม้เออยังยัง
ก็ต้องรอมติครม.วันนี้คือถ้ามติครม.เข้าท่าเข้าทางเขาทำเป็นนะ
ใช่ใช่ ครับ
ไม่จำเป็นต้องไปร่างสสรมาเป็นพิธีกรรม
ฮะ
เสียเงินเลือกสสรซึ่งจะมาจากตัวแทนของ พรรคการเมืองทั่วประเทศ ยืนยันเลยนะครับสสรมาจากสสนั่นแหละเติมรอเรือเข้าไปก็เป็นสมาชิกของพรรค
ครับ
เว้นแต่ว่าถ้าคุณบอกเลยว่าห้ามสสรเป็นสมาชิกพรรคการเมือง
ครับ
มาไม่น้อยกว่า5 ปี หรือ10 ปีนะ
อืมอืม
แล้วก็ห้ามสสรจะไปเป็นสมาชิกพรรคการเมืองหรือลงเลือกตั้งอีก5 หรือ 10 ปีนะ
ครับ
อันนี้แหละจะชัดเจนว่าค่อนข้างเป็นกลางขึ้น
อืม
นะครับ ส่วนที่สอง คุณต้องใช้งบประมาณทั้งหมด 15,000 ล้านในขณะการทำประชามติรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ครับ
แล้วเวลาคุณร่างมานะก็ไม่ได้ต่างกับรัฐธรรมนูญฉบับ60หรอก <laughs> เพราะถ้าคุณอยากมีหลักนิติธรรมคุณอยากมีเรื่องการปราบทุจริตคอร์รัปชัน
ฮะ
คุณก็ต้องใส่มาตรา144คุณก็ต้องใส่มาตรา185คุณก็ต้องใส่เรื่ององค์กรอิสระไม่ว่าจะศาลรัฐธรรมนูญปปช.
อืม
กรรมการการเลือกตั้งกรรมการตรวจเงินแผ่นดินกรรมการสิทธิมนุษยชน อะไรอย่างเงี้ยเข้าไปอยู่ดีอ่ะ
ครับ ฮะ
ถูกไหมองค์อำนาจก็ไม่เปลี่ยนระหว่างคณะรัฐมนตรีเป็นฝ่ายบริหารนิติบัญญัติและอำนาจฝ่ายตุลาการ
ฮะ
ก็ไม่เปลี่ยนโครงมันไม่เปลี่ยนไปตั้งแต่รัฐธรรมนูญ40 50 60แล้ว
อืมอืมอืม อืมอืม อ่ะคือ
คุณจะเขียนรัฐธรรมนูญเสร็จปี70เนี่ยคุณจะเปลี่ยนโครงประเทศไปไหนอ่ะ
อ่ะคือ
เว้นแต่คุณอยากจะเปลี่ยนประเทศเป็นสังคมนิยมเปลี่ยนประเทศเป็นระบอบประชาธิปไตยอันนั้นก็ว่าไป
อ่า ครับคือเนี่ยกำลังแบบพี่เอพูดถึงสิ่งที่ผมกำลังสงสัยว่าคือการร่างใหม่เนี่ยผมเห็นว่าร่างมา20ครั้ง20ฉบับหมายถึงว่าแก้มาเรื่อยๆ20ฉบับหมายถึงว่าร่างใหม่ไม่ใช่แก้ร่างใหม่มาฉบับที่20เนี่ย กับการแก้เนี่ยคือมันไม่ได้นิ่งหนีไปจากกรอบเดิมคือหมายถึงว่ากรอบเดิมดังนั้นเนี่ยไอการร่างใหม่กับการแก้มันต่างกันยังไงเหรอฮะหมายถึงว่ามันจะได้ผลสุดท้ายต่างกันยังไงในเมื่อเราแก้ได้ทุกเรื่องในเมื่อไม่แตะหมวด1หมวด2อ่ะหมวดความเป็นรัฐเดียวหมวดสถาบันเราไม่ได้แตะฉะนั้นไอ้หมวดอื่นๆที่มันแก้ได้มันก็เหมือนกับร่างใหม่ไม่ต่างกันไหมพี่เอ๋ในทางเทคนิคมันต่างกันยังไง
คือมันต่างกันแน่นอนเพราะว่าร่างใหม่เนี่ยคือถ้าไม่มีกรอบนะ
ฮะ
ตอนนี้ผมคิดว่าเขาจะพยายามอ้างเรื่องมีกรอบว่าไม่แตะหมวด1หมวด2
อ่าฮะ
เท่านั้น
ฮะ
เท่านั้น
ฮะ
ซึ่งถามว่ามันมี38มาตราที่เกี่ยวข้องกับพระราชอำนาจ
ครับ
นอกเหนือจากหมวด1หมวด2อีก
ครับ
มันจะมีองค์กรอิสระ อีก7องค์กรรวมถึงศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยที่จะถูกรื้อ
อือฮึ ครับ
แม้กระทั่ง Set Zero
ครับ
มันมีพรบประกอบรัฐธรรมนูญอีก10ฉบับซึ่งสำคัญมากเลยคือพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ทำให้คดีทุจริตไม่มีอายุความ
ครับ ครับ
นะครับ
ครับอันนี้
มันจะถูกหายไปหมดเลย
อ่ะอันนี้ถ้าร่างใหม่เนี่ยมันก็ไม่ใส่สิ่งเหล่านี้ลงไปมันก็หายไปถูกไหมพี่เอทีนี้ถ้าแก้เนี่ย
มันต้องร่างพรบประกอบใหม่ด้วย
อ่าอ่า
ก็คือหายหมดเลย
ครับทีนี้ถ้าแก้เนี่ย
ถ้าแก้มันก็ไม่ต้องไปกระทบพวกนี้ไง มันก็ยังอยู่ได้ แล้วก็แก้บางส่วนของพรบประกอบก็ได้
เข้าใจหมายถึงว่าถ้าเขามีเจตนาจะให้มันหายไปเขาก็แก้ให้มันหายไปได้เหมือนกันถูกไหม
ก็ต้องก็ ถูกต้อง
เออ
ก็แต่ว่าประชาชนจะเห็นไง ประชาชนจะเห็นว่าอ๋อตกลงที่จะเอาพ้รบประกอบแล้วโดนว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีอาญา
อ๋อเวลาที่แตะตอนแก อ่าอ่าเข้าใจละ
นักการเมืองเพราะว่านักการเมืองไม่อยากโดนคดีทุจริตไม่มีอายุความไง
เข้าใจครับเออเข้าใจว่าเวลาแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยไอ้เรื่องที่แก้มันจะเป็นประเด็นข่าว คือประชาชนก็จะมองไปแต่ละประเด็นประเด็นที่มันมีการแก้ไขมันก็จะมีความชอบธรรมไม่ชอบธรรมเกิดขึ้นแต่ถ้าร่างใหม่บางทีมันลืมของเก่ามันไม่ต้องดูมันมั่วๆเนียนๆไปอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่มันเนียนๆไปเออ
คือถ้าพูดตรงๆนะคุณบ้านสร้างบ้าน2ชั้นในเนื้อที่1ไร่เห็นบ้านเรียบร้อยแล้วอยู่ใช้มา6ปีสวยงาม
อ่า ครับ อืม
แล้วจะปรับปรุงคุณว่าก็ยังเห็นบ้านหลังเดิม
ฮ่าฮ่า
เพิ่มสระว่ายน้ำเพิ่มห้องคนใช้แยกออกไปข้างนอก
อืมอืมอืม
เพิ่ม ประตูรั้วอะไรเงี้ยมันเห็นหมดไง
ฮะ
แต่ถ้าอันนี้เขาเรียกแก้ไขถูกไหมหลังคารั่วท่อน้ำตันประตูติดอยากสร้างห้องนอนเพิ่มให้กับคุณยายหนึ่งห้องอะไร
อืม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  อืมอืมอืมอ่าโครงมันยังอยู่อ่าอ่า
ทำได้หมดเลย ศาลาเพิ่ม
ครับ
มันยังอยู่บ้านหลังเดิม
ครับครับ
ใน แบบสถาปัตยกรรมแบบเดิมโครงสร้างทางวิศวกรแบบเดิมแต่ถ้าคุณร่างใหม่ครับคุณบอกงั้นทุบบ้านหลังนี้ทิ้งทั้งหมดเหลือไว้แต่หมวดหนึ่งหมวดสองคือ
อ่าอ่า อ่าเข้าใจ เออ
เหลือห้อง
เออเหลือที่ดินไว้เหลือที่ดินไว้
พระ <coughs> เหลือเสาไว้
<laughs> เออเออ
ที่เหลือเฮ้ยบ้านที่2ชั้นเมื่อกี้มันจะกลายเป็น4ชั้นหรือเหลือชั้นเดียว
อ่าฮะอ่าฮะ ฮ่าฮ่า
จากที่มันเป็นทรง แบบอะไรอ่ะที่คุณว่าชอบเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนเป็น
เออเข้าใจ
ตึกแถวก็ได้นะ
เข้าใจมันอาจจะ
มันไม่รู้เลย
มันอาจจะเปลี่ยนจาก สถาปัตยกรรมแบบหนึงไปอีกแบบหนึงเลยก็ได้เอาว่างานถึงง่ายๆอ่ะเข้าใจพี่เอทีนี้ในฉบับเดิมเนี่ยในรัฐธรรมนูญเดิมเนี่ยสสมชายมองว่าอะไรควรแก้
ใช่ เอาอะไรที่ไม่ต้องแก้ก่อนนะไอ้บทเฉพาะกาลเนี่ยไม่ต้องแก้หมดวาระไปแล้ว
อ่าถูกต้องถูกต้องอันนี้ห้าปี
ไม่ต้องมาเถียงกันไอ้ที่ก้าวไกลมาเสนออยู่เนี่ยไอ้ 272เนี่ยเลิกไปเลย
อ่าอ่าอ่ามันจะหมดอยู่แล้วครับ
ส่วนที่ต้องแก้นะ
ครับ
ผมคิดว่าต้องแก้เรื่องกระบวนการสรรหา องค์กรอิสระ คือขณะนี้ผมได้ทำรายงานการสรรหากรรมการปปช.ไปแล้วและพร้อมข้อสังเกต
ครับ
ว่าใช้ผู้แทนมาเลือกเนี่ยไม่เท่าใช้ตัวจริง
อืม
คือองค์กรอิสระเนี่ยต้องมีอยู่ต่อไปนะครับและควรให้ ประธานขององค์กรอิสระ
อือฮึ
รับผิดชอบ
ฮะ
สมมุติจะเลือกประธาน เลือกกรรมการปปช กรรมการปปชต้องไม่เข้าร่วม
ครับ
แต่จะต้องมีตัวประธานศาลปกครอง สูงสุดประธานศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ประธานกกต.ประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนประธานคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินประธานผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นต้นเป็นผู้เลือกกรรมการปปช
อือฮึ ครับ
กับข้างกันถ้าจะเลือกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องไม่อยู่ในเป็นกรรมการ
อืมอืม
ก็ต้องให้ประธานอื่นมาเป็นคนเลือก
ฮะ
อย่างนี้จะดีกว่าเพราะอะไรหนึ่งไม่ต้องมาพูดเลยว่าคุณสมบัติของประธานแต่ละองค์คณะเนี่ยท่านพร้อมเป็นไหมเพราะว่าท่านผ่านคุณสมบัติเคยเป็นอธิบดี5 ปีเคยเป็นศาสตราจารย์อะไรมาหมดแล้วอันนี้นะครับ
อืมอืม
อันนี้คือต้องใช้อย่างเข้ม
ครับ
อันที่สอง เวลาท่านเลือกเสร็จแล้วท่านต้องเผยแพร่ผลแห่งการเลือก
อืม
และ คำแถลงที่ต้องยาวหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งหน้า A4 อธิบายว่าเลือกนายวาสนพงศ์หรือนายสมชายเนี่ยเป็นกรรมการปปชหรือกรรมการตุลาการเผยแพร่ติดไว้ในโลกโซเชียลเลยครับ วันหนึ่งถ้านายวาสนพงศ์หรือนายสมชายไปเป็นกรรมการปปชหรือผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วไม่ดีเนี่ย
ครับ
มันจะฟ้องการเลือกของแต่ละท่านประธานในอนาคตถูกไหม
อืม
แล้วบอกเป็นคนดีเลิศประเสริฐศรีซื่อสัตย์สุจริตปรากฏว่าเฮ้ยไม่ใช่วาสนพงศ์กับสมชายนะเป็นนายกไปเป็นกรรมการกกตและทุจริตเลือกตั้ง
ฮะ ครับ
แล้วรับเงินสินบนอ้าวตกลงที่ท่านประธานทั้งหกเลือกไปเนี่ยท่านก็ผิดจริง
อืมอืม
ใช่ไหม โอเคนะทีนี้
อืม
อันนี้คืออันที่หนึ่งที่ควรแก้
อืม
อันที่สองเนี่ย ผมก็ยังไม่เห็นอย่างอื่นนะที่สสอึดอัดและอยากแก้คือมาตรา144อยากเข้าไปยุ่งงบประมาณน่ะเหมือนเราเด็กๆหรือเรียนหนังสือสมัยก่อนเราก็จะเห็นหลังคาป้ายจอดรถเมล์ต่างจังหวัดจะเขียนชื่อสส กไก่ ตู้โทรศัพท์ป้ายอะไรเนี่ย เป็นชื่อสสหมดเลยเขาได้เอางบจังหวัดไปจัดการเอง
ครับ
อันนี้ไปจัดการโฆษณาหาเสียงไปจัดการเรื่องคอมมิชชั่น จังหวัดละ 20% อะไรก็แล้วแต่เลยนะครับถึง 30% แล้วก็พวก เหล่านี้ก็เป็นตั้งบริษัทรับเหมาก่อสร้างเพราะมาตรา
อืม
144 จึงต้องการไม่ให้สสสวเนี่ยเข้าไปยุ่งในเรื่องงบประมาณ มาตรา 185 เรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยอย่างตำรวจที่มันวุ่นวายที่จนกระทั่งยิงกันเนี่ยกำนันนกอะไรเนี่ย
ครับ
เขาก็ไม่ให้สสเข้าไปยุ่งไม่ให้สวเข้าไปยุ่งเพราะถ้าเข้าไปยุ่งเนี่ยมันก็จะเกิดกรณี
อืม
แบบที่คุณยิ่งลักษณ์ไปโดนคดีที่มาตรา 185 คดีคุณถวิลเปลี่ยนสีอย่างนี้เป็นต้น
ฮะฮะ ครับ ครับ
นะครับ
อืม
ก็จะทำให้การบริหารราชการแผ่นดินของข้าราชการเนี่ยเป็นมืออาชีพและก็รับแต่นโยบายไปทำโดยไม่ต้องถูกกังวลข้อที่จะโยกย้ายนะครับ
อืม
แล้วประมาณนี้ 2-3 ประเด็นที่เหลือเนี่ยเรื่องยุทธศาสตร์ อะไรยุทธศาสตร์ชาติก็ควรจะขยายผลให้มันอยู่ถาวร
อืมอืมอืม
เรื่องการปฏิรูปเนี่ยที่มันจะหมดวาระไปเนี่ยมันต้องมาดูว่าอะไรที่ยังมาทำไม่สำเร็จเช่นปฏิรูปการศึกษายังค้างอยู่ปฏิรูปตำรวจยังค้างอยู่ครับเป็นต้น
เดี๋ยวประเด็น อ่าฮะฮะ คือประเด็นยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยแหมก็ถกเถียงกันจากฝั่งที่เอาฝั่งที่พรรคก้าวไกลหรือแม้แต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ค่อยแตะเท่าไหร่แต่ว่าเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องใหญ่จังเลยแต่จริงๆแล้วมันเป็นเป้าหมายระยะไกลที่มันเป็นเรื่องดีๆกว้างๆอ่ะคือทำไมถึงกังวลเรื่องยุทธศาสตร์ชาติกันจังล่ะครับพี่เอ๋ครับ
คืออะไรก็ตามที่พลเอกประยุทธ์เสนอก้าวไกลเขาไม่เอา
เออ <laughs> คือมันไม่มีประเด็นอะไรที่ต้องกังวล
ไม่มีอะไรแต่ ผมฟังคุณเศรษฐาแถลงกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย
เออ
เมื่อวานคุณหมอชนะก็ยอมรับในยุทธศาสตร์ชาติละ
ฮ่าฮ่ามันไม่ใช่เรื่องต้องกังวล
ผมคิดว่า คอมโพไมซ์ตรงนี้มันเกิดขึ้นแล้ว
ครับครับครับอ่ะทีนี้
ครับ และถ้ามองแบบตรงไปตรงมานะในโลกอ่ะ
ครับ
การมียุทธศาสตร์ของแต่ละชาติมันสำคัญครับ
มันธรรมดาใช่
ในโลกนี้ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย
มันเป็นเรื่องอืม
60กว่าประเทศในโลกที่พัฒนาแล้วนะ
เขามียุทธศาสตร์กันทั้งนั้นใช่ใช่ใช่
มียุทธศาสตร์ชาติ ทั้งนั้น ไม่ใช่แผนระยะสั้น 5ปี
มาเลเซียเนี่ยที่ไปเร็วเนี่ยเขาประกาศยุทธศาสตร์ชาติจนครบแล้วบรรลุได้แล้วเขาก็ไปเร็วทีเดียวเขาก็พัฒนาไปแต่ละเป้าที่เขาวางไว้ทีนี้พี่เอกกลับมาว่า ทางก้าวไกลหรือเพื่อไทย ไอ้ agenda ที่พี่เอเป็นห่วงหมายถึงว่าประเด็นที่เป็นห่วงเนี่ย hidden agenda คือวาระซ่อนเร้นที่เขาอยากจะแก้เขาอยากจะร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยมันคืออะไรครับพี่เอครับ
ถ้าดูร่าง ของอะไรคุณปิยบุตรเมื่อวันที่10 สิงหาปี664ที่ออกมาเผยแพร่
ฮะ
โอ้อันนั้นคือ ลดสถานะลดพระราชอำนาจที่คุณพิธาแกพูดอ่ะที่แกพูดคำว่าปรับนะ
ซึ่งอันนี้ ไม่ได้แน่ๆ ครับครับครับ
เห็นไหม ก็คือพอลื้อปั๊บแบบพรรคก้าวไกลคือลื้อทุกหมวด
ฮะ
ก็ ยกเลิกองคมนตรียกเลิกวุฒิสภาซึ่งเป็นสภากลั่นกรองเป็น
อ่า
buffer กันชนระหว่างสสกับ
ฮะฮะ
พระมหากษัตริย์เนี่ยให้มีสวมาคั่นกลางเนี่ย
ครับ ครับ
ในการกลั่นกรองเนี่ยหายไป
ฮะ
ให้พระมหากษัตริย์และผู้สำเร็จราชการ ยกเลิกกฎมนเทียนบาน
อืมอืม
ให้ใช้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการสืบสันตติวงศ์แทน
ฮะฮะ
นะครับให้พระมหากษัตริย์และผู้สำเร็จราชการที่ได้รับการแต่งตั้งจากสภานะผู้สำเร็จราชการเนี่ยถ้ามีพระมหากษัตริย์ให้สภาแต่งตั้งเนี่ย
อืมอืม อืม
พระมหากษัตริย์จะต้องปฏิญาณตนต่อสภาผู้แทนราษฎรว่าข้าพเจ้าพระมหากษัตริย์จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและปฏิบัติไว้ตามรัฐธรรมนูญอะไรก็ว่าไปเนี่ย
อืมอืมอืม ครับ
คือมันเป็นเรื่องตลกที่มันเขียนแล้วมันไม่น่าเป็นไปได้สำหรับประเทศไทย
ใช่ใช่พี่เอแล้วมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของคุณปิยบุตรหรอกมันเป็นหน้าที่ของคนอื่นที่จะคิดอ่านร่วมกันคุณปิยบุตรอาจจะเป็นคนที่อาสาสมัครเข้ามาก็ได้หมายถึงว่าถ้าจะต้อง
นะครับ
ถ้าจะต้องปรับปรุงหรือจะต้องอะไรก็ตามเนี่ยมันพูดกันเป็นวิชาการ ในที่ที่ตั้งใจดีเนี่ยมันทำได้อยู่แล้วมันไม่ใช่ทำไม่ได้แล้วไม่เคยทำมันไม่ใช่อย่างนั้นเพียงแต่เอามันเป็นเรื่องทะเลาะกันมันก็เลยทะเลาะแต่สุดท้ายเนี่ยมันไปไม่ถึงตรงนั้นแล้วมันมีประเด็นไหนอีกครับที่เขาอยากจะผลักดัน
คือผมก็คิดว่าเขาอยากตั้งแต่ยุบองค์กรอิสระเลยนะ
อ๋อ
ศาลรัฐธรรมนูญเขาก็จะยุบ
ครับ
ถ้าไม่ยุบเขาก็บอกว่าตัวแทนศาลรัฐธรรมนูญจะต้องมาจากสภาผู้แทนราษฎรศาลฎีกาประธานศาลฎีกาต้องมาจากประธานสภาผู้แทนจากสภาผู้แทนราษฎร
อือฮึ
กรรมการเลือกตั้งกรรมการองค์กรอิสระทั้งหมดเลย
ครับ
มาจากสภาผู้แทนราษฎรสุดท้ายคือกรรมการองค์กรอิสระเช่นตรวจเงินแผ่นดินเช่นปปช.จะต้องมาจากสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ต้องไปผ่านการวิ่งเต้นดิ
อืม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 
ถูกไหม เห็นนะเอาแค่นี้ก็เห็นภาพแล้วว่าสิ่งที่เขาเสนอเนี่ยมันไปไม่ได้
แล้วไอ้
นะ
บาดแผลใหญ่โตของประเทศไทยคือการใช้อำนาจสุดซอยพอทุกคนเป็นพวกเดียวกันหมดทางนู้นคนนี้ก็เป็นพวกของเราเป็นพวกเดียวกันแล้วก็เลยยกเว้นการตรวจสอบซึ่งกันและกันสุดท้ายมันพังอย่างที่มันเคยพังไปแล้วเขามีวิธีแก้ไขไหมเออเราไม่ควรจะพังอีกใช่พี่เอมันพังไปแล้ว
ซึ่งเราก็ไม่ควรจะพังอีกนะ ทีนี้ผมพูดถึงมีเวลาจำกัดก็เอาอภิปรายโดยสรุปนิดเดียวแล้วก็กำนันนกเนี่ยนะครับ
ฮะ ฮะ
คือย่อ อภิปรายก็ถือว่าคุณเศรษฐาเมื่อวานแกบอกแกยังไม่ได้เข้าเรียนเลยวันนี้แกจะเข้าเรียนแล้วก็รอมติครม.ผมคิดว่าเรื่องมติครม.เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญระมัดระวังให้ดีนะครับ
อ่า ครับ
อาจจะยุ่งอันที่สองเนี่ยเรื่อง ลดค่าไฟเนี่ยนะครับผมยังไม่เห็นแผนนะถ้าไปลดแค่ภาษีเนี่ยนะ
อืม
มันก็ไม่ต่างอะไรกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เพราะว่าคุณบอกว่าคุณจะรื้อโครงสร้าง
อ่า
น้ำมัน
ครับ
แล้วก็คุณพีรพันธ์บอกจะนำเข้าน้ำมันเสรีอะไรต่างๆเนี่ย
ครับครับ
ผมอยากเห็นรูปธรรมนะครับอันนี้อันที่สองส่วนการแถลงเมื่อวานนี้
อืม
คุณเศรษฐาผมตำหนินิดเดียวแกความจริงควรน้อมรับคำติชมพอแล้ว คำดูถูกเนี่ยไม่ควรใช้อ่ะ
อือฮึ อืมอืม
คือด้วยแกเป็นคนที่อีโก้สูงเคยเป็นนักธุรกิจ
เป็น
ไอ้คำแบบนี้มันไม่ควรพูดในสภาผมพูดตรงนะ
อืม เป็น อืมอืม
มันมีนะสส บางคนก็ไปดูถูกเขาว่ามือใหม่หัดขับอะไรเนี่ยนายกส้มหล่นเนี่ยแต่การแถลงด้วยการตอบโต้แบบนี้ไม่ดี
อืมอืมอืม ฮ่าฮ่า จริงๆท่านปากร้ายอารมณ์ร้ายพี่อันนี้เป็นที่รู้กัน
นะครับ ใช่ใช่
เออในสปอร์ตคลับเขาพูดกันขมขมไปหมดอืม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 
คือเขาเป็นคนอย่างนั้นนะอารมณ์แรงเพราะฉะนั้น คำแถลงสุดท้ายอ่ะคือตอบโต้ลุกขึ้นในสภาไม่เป็นไร
ฮ่าฮ่า
ระหว่างวรรคระหว่างมันปะ
ครับครับ
ระหว่างตอนเนี่ยได้
ครับ
แต่ถ้าระหว่างตอนแถลงสรุปเนี่ยคำแถลงสรุปเนี่ยไม่ควรใช้คำนี้
อืมอืมอืม
อันนี้ชื่นชม ประชาธิปัตย์ที่เข้าฟอร์ม top form ระดับหนึ่งนะแต่ว่ายังไว้ไมตรีนะครับ
อืมอืม
ก็คือคุณจุรินทร์ที่อภิปราย
ฮะ
คุณชวนที่อภิปรายนะครับก็
ฮะ
ส่วนคนอื่นก็พรรคก้าวไกลก็ยังมีบ้างที่อภิปรายดีแต่บางส่วนเนี่ยยัง เหมือน เรียกอะไรอ่ะบางเรื่องมันก็
ประนีประนอมไหมประนีประนอมกันไหมอืม
มันปฏิบัตินอมส่วนหนึ่งชกเบาๆเผื่อหวังเข้าร่วมรัฐบาลขณะเดียวกันที่อัดเนี่ยก็ยังใช้วาทกรรมและการเตรียมสคริปต์เยอะไปหน่อย
อ่าใช่ใช่วาทกรรมหนักไปนิดนึงเอาละครับวันนี้สะท้อนเบาๆเดี๋ยวว่ากันต่อครับพี่เอ๋ขอบคุณมาก
แล้วอีกเรื่องเดียวก็ฝากเรื่องติดตามคดีกำนันนกกับตำรวจนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่เป็นสบายใจคือ
ครับครับ แน่นอน อืม
นักข่าวถูกผู้กำกับคนหนึ่งไปขู่เมื่อวานเขา
เข้าใจใช่ใช่
ก็โทรมาคุยกับผมผมบอกว่าทั้งสองเรื่องคือกรณีสารวัตรแบงค์ที่ถูกฆ่าถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรม
ครับ
ทั้งกรณีนักข่าวถูกตำรวจขู่
โอ้อันนี้น่ากลัวอืมอืม
สองเรื่องนี้ถ้าไม่รับความเป็นธรรมเนี่ยให้ส่งเรื่องมา ผมในฐานะประธานกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนของวุฒิสภาจะดำเนินการตรวจสอบถึงที่สุดให้ครับ
เอาครับ ครับขอบคุณครับเดี๋ยวพบกันครับสวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand